ครับดูนะครับสามสองหนึ่ง beam สี่ห้าแปดเจ็ดหนึ่งล้าน subscriber สามสองหนึ่งรุ่นใหญ่ โอเคครับสวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมพี่บีมรุ่นใหญ่ beam สี่ห้าแปดเจ็ดนะครับทุกคนเห็นในมือผมไหม นี่คือโล่นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ สนับสนุนผมจนถึงแบบหนึ่งล้าน sub อ่ะก็ไม่คิดว่าผมจะแบบได้มีวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะวันนี้นะครับผมจะมาแกะกันขอบคุณทุกคำดูถูกและขอบคุณนะครับที่แบบใครที่เคยว่าผมก็เรื่องของคุณนะครับผมก็ผมก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมก็เขาก็ขอบคุณที่มาดูถูกตอนนั้นนะครับว่าผมปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยบ้าบอคอแตกอะไรเงี้ยผมรู้แต่ผมไม่ไม่สนใจนะฮะก็อ่ะเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับผมก็โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะแต่อันนี้มันเป็นบาร์โค้ดนะครับผมเลยต้องบิดไว้เห็นไหมป่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มแกะกันเลยแล้วกันปึ๊บปึ๊บนี่แกะไปแกะปึ๊บที่จริงมันต้องใช้มีดนะแต่ผมที่บ้านผมไม่มีมีดไง ใช้เป็นกรรไกรแทนโอ้ยเนี่ยผมแกะมาแล้วเอาเว้ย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 เปิดได้ยังดูพร้อมกันดูพร้อมกันดูพร้อมกันนะครับ มามาแล้วเอาไม่มีอะไรเลยเอาเอามันทำไมมันไม่มีอะไรเลยอ่ะปึ๊บ โอ้ยังไม่มีอะไรโอ้ยมีแบบ YouTube มาแบบเนี่ยคนดูอ่านดูดิโอ้ยกระดาษแข็งเลยอ่ะคนดูเนี่ยคนดูดูนะปึ๊บเห็นไหมลองกดพอสอ่านดูครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะผมจะมาเปิดพร้อมกับทุกคนนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับก็จะมีเอ่อ congratulation your subscriber นะครับผมเนี่ยคนดูก็ลองไปอ่านดูนะครับลองกดพอสดูนะครับว่ามันแปลว่าอะไรนะครับผมทุกคนครับผมผม ดีใจอ่ะครับดูนะครับสามสองหนึ่ง beam เสียไปเจ็ดหนึ่งล้าน subscriber โล่ทองครับทุกคนโล่ทอง ว้าว ว้าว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 ผมได้มันมาแล้วมันคือโล่ทองมันคือโล่ทองโอ้ผมได้จับมันแล้ว beam เสียไปเจ็ดหนึ่งล้าน sub con อะไรอะ present for อะไรอะ present อะไรอะไรกับมันก็ไม่รู้อะผมหนึ่งล้าน sub แล้วครับทุกคน โอ้ย รุ่นใหญ่เว้ยหนึ่งล้าน sub รุ่นใหญ่เว้ยโล่ทองว้าวก็ขอบคุณทุกคนนะที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับผมก็ผมก็ทนคำดูถูกคำด่าคำนินทาลับหลังอะไรมาเยอะนะครับผมก็ใครที่เคยทำอย่างนั้นนะฮะก็ทำต่อไปครับนะคือผมไม่ได้ห้ามหรืออะไรนะเว้ยก็แค่อยากจะบอกว่าทำต่อไปเลยครับถ้าคิดว่ามีความสุขนะครับแต่ผมก็ไม่สนใจและผมก็ประสบความสำเร็จแล้วในหนึ่งล้าน sub แล้วผมก็ได้โล่มาต้องขอบคุณทุกคนเลยที่ดูช่องผมในวันนี้นะครับผมก็วันนี้ไม่ได้พูดอะไรเยอะก็คือแบบมันผมแบบมปลายแล้วแบบมีล้าน sub อะโอ้มันหนึ่งในล้านมาวะหนึ่งหนึ่งในสิบล้านไหมบนโลกถึงไหมหนึ่งในแสนไหมหนึ่งหนึ่งในล้านอันน่าจะหนึ่งในล้านนะครับ จะร้องไห้วะคนดู ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีวันเนี้ยคนดูโอ้ทองเลยอ่ะใหญ่มากเลยอ่ะโคตรดีใจอ่ะโอ้แล้วมันเนี่ยดูดิมันเรืองแสงได้คนดูเนี่ยมันเรืองแสงได้เห็นปะ โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับหนึ่งล้าน sub นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมสาธุนะครับผมขอบคุณครับ รุ่นใหญ่เว้ย
รุ่นใหญ่เว้ยได้โล่ทองแล้วครับหนึ่งล้าน sub เว้ย
พ่อดีใจกับลูกไหมที่ทำได้ในอายุสิบหกม.ปลาย
ดีใจมากๆเลยขึ้นอยู่กับโล่นี้เกิดจากความอุตสาหะของบีมนะครับมันไม่ได้มาง่ายๆแต่ทุกคนสามารถทำได้เชื่อพ่อบีมได้เลย
รุ่นใหญ่เว้ยล้าน sub เว้ย รุ่นใหญ่เว้ยหนึ่งล้าน sub เว้ยโล่ทอง ขอบคุณสำหรับหนึ่งล้าน sub ครับ
รู้สึกยังไงครับที่ขึ้นหนึ่งล้าน sub ฮะ
รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็เหนื่อยครับผมต้องมาวิ่งเนี่ย
เราจะเออฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่จะทำ YouTube ไหมฮะ
ก็ทำเถอะครับผมอย่ามัวแต่พูดนะครับผมไม่งั้นไม่ได้ทำสักที วันนี้นะครับผมได้โล่เงินมาแล้วนะครับผมแล้วข้างหลังก็คือโล่ทองนะครับผมเหตุผลที่ผมเพิ่งได้นะครับเพราะว่าผมเพิ่งไปกดมานะครับผมคือตอนผมหนึ่งแสน sub อะผมแบบยังไม่มีความรู้ว่าจะต้องกดยังไงนะครับผมผมเลยได้โล่ไอหนึ่งล้าน sub มาก่อนไงคนดูเห็นดูดิเออแล้วในวันนี้นะครับเนี่ยพอหนึ่งแสน sub มาเนี่ยมันแบบมันมันเล็กมากเลยนะคนดูดูดิถ้าเกิดว่าเทียบกับหนึ่งล้าน sub มันดูเล็กมากนะเนี่ยดูดินี่ครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox นะครับผมโล่หนึ่งแสน sub นะครับโล่เงินนะ Yeah yeah มาครับเรามาตัดกันเลย let's go bro โอเคอะคนดูผมจะเปิดแล้วนะฮะผมเคยได้ยินแบบยูทูบเบอร์เขาบอกว่าแค่คุณแบบมีถึงแสน sub คุณได้โล่อะคุณถือว่าประสบความสำเร็จใน YouTube แล้วแต่ถ้าเกิดว่าผมได้ทั้งโล่เงินทั้งโล่ทองผมความฝันผมยังยังไม่จบแค่นี้นะเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเกิดว่า เราแบบจะอยู่แค่นี้คือผมไม่อยากเป็นคนที่พอเพียงไงเข้าใจปะผมอยากเป็นคนที่แบบพัฒนาต่อไปขึ้นเรื่อยๆกินไหมผมแบบไม่อยากอยู่กับที่อะไรที่มันแบบคิดว่าผมพอพอกับชีวิตแล้วคือมันสำหรับผมมันจะไม่พอว่ะมันต้องมันตอนผมหนึ่งพัน sub แบบผมก็ดีใจแล้วนะคนดูแบบ พอแค่นี้ดีกว่าว่ะแต่พอคิดไปคิดมาทำไมเราต้องทำแค่หนึ่งพัน sub วะโดยเมื่อมันมีหนึ่งแสนหนึ่งล้านสิบล้านร้อยล้านทำไมเราต้องทำแค่นี้วะจริงไหมผมเลยจะคิดว่าเราต้องทำต่อไปเว้ยมาครับมาวินาทีนี้ผมจะเปิดโล่เงินนะครับผมตัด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 เต่าตัดตัดเต่าอ้าวยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรเนี่ยเหมือนโล่เหมือนโล่ทองเปี๊ยบเลยนะครับผมนี่แต่แค่มันเล็กกว่ามากตัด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 เต่าตาตัดเต่าอ้าวเอ้าไปเสร็จของ YouTube นะครับเอ้ยคราวนี้มันเป็นภาษาไทยเลยว่ะคุณจำนวนผู้ติดตามคนแรกของคุณไม่จำไม่ได้ครับผมคนที่หนึ่งร้อยหลักก็จำไม่ได้แล้วตอนนี้คุณแล้วผู้ติดตามหนึ่งหนึ่งพันหลักก็ยังจำไม่ได้เหมือนกันครับแต่ถ้าเกิดผมมีโล่เงินแล้วผมไปโล่แบบแบบ unbox โล่เงินก่อนแล้วค่อยไป unbox โล่ทองโล่ทองอ่ะผมน่าจะตื่นเต้นกว่านี้นะครับเพราะเพราะว่าผมมีโล่โล่โล่ทองอยู่แล้วไงมันแบบเออก็ด้วยความสะเพร่าของตัวเองนะครับผมนะครับแบบตอนนั้นกดไม่เป็นอ่ะแบบไม่มีใครแบบช่วยไงก็แบบโง่ไงเออตอนนี้ผมก็รู้รู้วิธีแล้ว นะครับผมไป อันนี้ก็เป็นนามบัตรนะครับผมขอยินดีด้วยจากคุณลิกนะครับผมเราจะมาเปิดจริงๆละตัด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 เตาตัดเตาโล่เงินครับโล่เงินแต่แต่ไม่ได้ดีใจอะไรขนาดนั้นเพราะมีโล่ทองอยู่ด้านหลังอยู่แล้ว <laughs> โอเคครับแต่ก็ได้เป็นความภาคภูมิใจของผมเองแต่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 เตาดาดาเตา อ้าวโล่เงินครับผมโอ้โหโล่เงินครับผมได้โล่เงินแล้วนะมันเล็กกว่าที่คิดอ่ะปึ๊บนี่เอ้ยเนี่ยก่อนเอาออกมาเราต้องเราต้องมาเอสมากันหน่อย นี่เอสมา นี่มาเลยครับทุกคนนี่ครับแล้วก็จะมีใบเซอร์มาให้เดี๋ยวดมก่อน หอมเราเราจะเอาออกมาเลยนะครับอ่าเอาออกมานี่เขาส่งมาจากอเมริกาเลยเนี่ยนี่นี่คือโล่เงินนะครับผมผมได้มาแล้วเด้อทุกคนนี่ครับทุกคนนี่ครับทุกคนผมประสบความสำเร็จแล้วนะครับผมได้ทั้งโล่เงินและก็โล่ทองนะครับผมก็ เป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับที่ผมทำได้นะครับผมก็ พยายามมาเจ็ดแปดปีอ่ะเรียกตั้งแต่ปสองอ่ะเออ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับผมนี่โล่เงินและก็โล่ทองนะครับผม นะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับได้โล่เงินแล้วนะครับผมมาบอกกันกันไว้แค่นี้ Let's go รอดูคลิปหน้าต่อไปครับแล้วก็ถ้าเกิดจะได้โล่อีกทีนะครับผมก็รออีกสิบล้าน sub นะครับผมถึงวันนั้นผมขอเวลาสี่ สาม สี่ ห้าปีสามถึงห้าปีแล้วกันนะครับถึงวันนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะมาอวดโล่เพชรต่อนะครับผมอาจจะขึ้นม หก หรือขึ้นปีหนึ่งไปแล้วก็ได้อาจจะเร็วกว่านั้นหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับเรามาดูกันนะครับว่าผมจะประสบความสำเร็จไปได้สักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมก็โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาถึงวันนี้ก็ในวันนี้นะครับผมก็ได้โล่เงินทั้งโล่ทองเลยนะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามผมจนถึงหนึ่งล้าน sub จนถึงหนึ่งแสน sub จนถึงหนึ่งหมื่น sub จนถึงหนึ่งพัน sub จนถึงหนึ่งร้อย sub จนถึงหนึ่ง sub นะครับผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมก็โอเคสำหรับนี้ขอจบขออนุญาตจบอีกแค่นี้นะครับสวัสดีครับรุ่นใหญ่เว้ยผมก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ทำให้ผมแบบมีวันเนี้ยนะครับผมตั้งแต่ผมอะฉลองเปิดหน้าครั้งแรกสิบ sub เคนี่อ่ะเรามาย้อนความเลยผมนะครับผมได้ทำ YouTube มาตั้งแต่แบบ
ก็พูดว่าสวัสดีดิ สวัสดีครับผม
สวัสดี สวัสดีนะครับ
ผมกับ
พบกับ
บีมนะ
บีมนะครับโอ้โหคือแบบคิดกี่ปีเนี่ยแปดปีครับท่านผู้ชมตั้งแต่สับกรกฎาคมสองพันสิบหกคนดูในทุกวันนี้นะครับผมก็มีหนึ่งล้าน subscribe แล้วนะครับการดูสิบเจ็ดล้านสี่สิบเจ็ดล้านผู้ติดตามหนึ่งล้านวิดีโอ สี่พัน คือเมื่อก่อนนะผมแบบแค่ไม่ฝันนะว่าแบบผมจะทำคลิปแบบโง่ๆคนดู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 ดิดูดิดูคลิปเมื่อก่อนเจ็ดปีที่แล้วอ่ะผมแบบเลียนแบบไฟในเฟดดี้อะไรอ่ะ
ประตูดิ
นี่ดูดิ
บ้าแล้วไม่รู้
นี่ดูดิเล่นแบบ Five Nights Freddy แล้วผมทำดีด้วยนะตอนนั้นอ่ะเดี๋ยวเราเจอไหมมีมีไฟฉายด้วยคุณดู แล้วก็ตอนประมาณเอ่อสิบ sub นะครับผมเต้น พี พี เอ พี แบบฉลองเปิดหน้าครั้งแรกสิบ subscribe นะครับประมาณแปดปีที่แล้วนะครับสิบพฤศจิกายนสองพันสิบหกโอ้ติดลิขสิทธิ์ด้วยไม่ไม่เปิดอันนี้แล้วกันก็ พี พี เอ พี I have a pen I have a apple เนี่ยตั้งแต่ผมแปดปีที่แล้วคนดูจนแม้กระทั่งตอนนี้ผมมีโล่ทอง โล่เงิน นะครับผมก็ก็โอเคนะครับด้วยความภาคภูมิใจของผมตอนนี้ผมก็อยู่ม สี่ นะครับอยู่ม สี่ อยู่โรงเรียนกองพัฒนาศึกษาอยู่อายุสิบหกนะครับผมมีเงินเก็บก็ หลักแสนนะตอนนี้หลักแสนได้อยู่กะว่าอายุก่อนสิบแปดนะครับผมก็ขอ subscribe สักสองล้านแล้วกันไม่ก็สามล้านนะครับผมก็รอเลยแต่ทุกวันนี้ผมก็พยายามอัพคลิปอยู่นะแต่ไม่ค่อยอัพคลิปเลยผมผมผมไปลงทำไปทำคลิป short นะครับแล้วดูคลิป short ดิผมได้แบบยอดวิวแบบเป็นล้านนะเห็นป่ะแบบเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยไอ้คลิปนี้โอ้โหหนึ่งล้านเนี่ยหนึ่งล้านเห็นไหมอันนี้อ่ะเดี๋ยวผมกดยอดนิยมอันนี้ก็แบบ สองจุดห้า ล้านแบบโอ้โหแบบแบบแบบหลักล้านหมดเลยเห็นไหมนะครับมันก็เลยขึ้นล้านนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้จนได้มีโล่ทองจนได้มีโล่เงินนะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมก็เออไลฟ์สดเปิดหมวกนะครับผมเล่นดนตรีอะไรเงี้ย เห็นไหมผมก็ไลฟ์สดเล่นดนตรีกับเพื่อนๆนู่นนี่นู่นนั่นร้องเพลงนะครับแล้วก็แบบช่วงนี้ก็มีแบบ live stream นอนเนี่ยครับแบบนอนกลาง stream อะไรเงี้ยเออก็หาดูได้นะครับผมเนี่ยนอนกลาง stream เนี่ยเห็นไหมเออไปหาดูได้นะครับที่ผมทำเนี่ยมันไม่ใช่อะไรนะเว้ยคือผมอยากจะรู้ว่าตัวเองนอนเป็นไงแล้วแล้วแล้วประเด็นนะเว้ยทำเนี่ยทำแล้วมันเสือกยอดวิวเยอะเนี่ยเห็นไหมไม่ถ้าถ้าเกิดยอดวิวมันไม่เยอะผมไม่ทำหรอกจริงๆไหมล่ะคนดูวันนี้ผมก็ไลฟ์สดนะครับผมอันนี้ก็แฟนผมเองเฮ้ยไม่เกี่ยวละเอาสาระสาระมาผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเลยนะที่ทำให้ผมมีวันนี้นะครับผมขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมมีหนึ่งล้านผู้ติดตามนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับโล่ทองขอบคุณสำหรับโล่เงินนะครับผมก็ในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็ผมขอฝากคำคมไว้หนึ่งคำคำคมนะครับผมฟังผมดีๆนะครับผมพี่บีมรุ่นใหญ่เสียไปเจ็ดนะครับอ่ะคนดูฟังผมดีๆนะครับ ไอ้เหี้ยลืมอ่ะไอ้ไม่ต้องรอวันที่ perfect หรอกครับผมเพราะมันไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ต้องรอ perfect ไม่ต้องรอพร้อมหรือยังไงก็ได้ที่มันเกี่ยวกับ YouTube นะครับที่มันเกี่ยวกับแบบทำการทำ YouTube อะถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมคุณคือไม่พร้อมไม่แหละครับดีสุดละเพราะว่าถ้าเกิดคุณรอพร้อมมันก็ไม่มีวันนั้นหรอกครับผมนะไม่ต้องรอ perfect หรอกเพราะว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เริ่มต้นที่จะทำวันเนี้ยนะครับขนาดผมทำมาแปดปีอ่ะผมยังได้แค่หนึ่งล้าน sub อ่ะคือผมพยายามเห็นไหมเนี่ยขนาดผมยังแบบออกไปทำคลิปแบบนู่นนี่นู่นนั่นเห็นไหม ผมมีความพยายามนะเว้ยแบบหลังกล้องเบื้องหน้าเบื้องต้นน่ะขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ ติดตามผมจนถึงวันนี้นะครับผมรักคนดูนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตจบเพียงแค่นี้ไว้เจอสำหรับคลิปหน้านะครับผมก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับรุ่นใหญ่เว้ยหนึ่งล้าน sub เว้ยโล่ทองโล่เงิน
แล้ววันนี้ผมมากับโล่ทองหนึ่งล้าน sub สามสองหนึ่ง รุ่นใหญ่เว้ยรุ่นใหญ่เว้ย
อ่า เราได้ดูโชว์ของพี่บีมกันแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
อยากสัมภาษณ์มากเลยว่า รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ โรสา
ก็นี่นะครับที่ผมถืออยู่เป็นโล่ทองหนึ่งล้าน sub นะครับ ก็ เป็นสิ่งภาคภูมิใจของผมนะครับ ที่ได้มาทำตั้งแต่เจ็ดขวบนะครับ ทำตั้งแต่เจ็ดขวบป สองนะครับ อยู่กองพิทักษ์มาแปดก็ปีแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็ได้โล่หนึ่งล้าน sub ก็เลยเอามาขึ้นเวทีกันหน่อยนะครับ ผมก็ เหนื่อยมากครับเมื่อกี้ก็เต้นมานะครับ เหนื่อยมาก ผมก็โชว์การแสดงในการเต้นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ ทำให้ผมมีวันนี้หนึ่งล้าน subscriber นะครับ ไปกัน
ขอบคุณพี่รุ่นใหญ่มากเลยเนาะ
พี่บีมนะคะ
ใช่
ขอบคุณครับสามสองหนึ่งรุ่นใหญ่เว้ย รุ่นใหญ่เว้ยหนึ่งล้าน sub กับมิตตายครับ
กับพี่ตาย
ใจไหมที่ผมได้หนึ่งล้าน sub
ดีใจมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจมากพี่เก่งมากๆสู้ๆต่อไปนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับมิตาย
ครับ